สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่ที่ใครๆเขาว่ามันห่วยกันนะครับ คือ Rockstar Cookie สงสัยเจ้าที่แรง รีวิว 7 รอบแล้วเนี่ย ความสามารถมันคือ นี่ฮะเมื่อเรากดสไลด์ค้างไว้ เกรดมันจะเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อเราลุกขึ้นมาก็จะปล่อยตัวโน้ตออกมา วิธีเล่นก็ง่ายฮะ เนี่ยนอนสไลด์ เกรดเต็มก็ปล่อย เกรดไม่เต็มก็ปล่อยได้ และเกรดยังสามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้ด้วย เกรดไม่เต็มก็จะปล่อยตัวโน้ตออกมาน้อย เกรดเต็มก็จะปล่อยออกมาเยอะ ไม่ต้องขยันกดสไลด์ ก็เปรียบเทียบกับพวก ได้กับจิ้งจอกกันมั้งกับราชินีโซเชียลน้ำแข็ง แต่พวกนั้นอย่างจิ้งจอกก็ต้อง ดับเบิลจัมป์9ครั้ง เพื่อเปลี่ยนร่าง ส่วนตัวสเก็ตน้ำแข็งก็ต้องดับเบิลจัมป์ เปลี่ยนเป็นคะแนน ก็มันดีนะ แต่ที่เขาว่ามันห่วยก็เพราะ เมื่อเทียบกับพ่อมดแล้วพ่อมดมันเล่นง่ายไง แค่วิ่งอย่างเดียวคะแนนก็ขึ้นมา แถมเจอสิ่งกีดขวางเป็นเยลลี่แถมพุ่งไปด้วยความรวดเร็ว มันก็เลยง่ายเลย เหมาะกับมือใหม่เลย มือ เก่าๆเขาก็ เล่นง่ายด้วยไง จะห่วยกว่าจิ้งจอกไหมผมว่าไม่ห่วยกว่านะ มันจะดีกว่าตรงที่มันทำลายสิ่งกีดขวางได้ด้วยละมั้ง มันจะเสียตรงนี้แหละที่เรา อย่างจิ้งจอกเมื่อเวลาเปลี่ยนร่างแล้วเราอิสระ คือทำอะไรก็คะแนนขึ้น อันนี้จะขึ้นคะแนนได้ก็ต้องสไลด์บ่อยๆ สไลด์ตลอด บางจังหวะเราก็สไลด์ไม่ได้ เราก็อยากลุกมาอัดมันบ้าง เผื่อมีอะไรให้นั่งเก็บเนี่ยเหรียญทองเยอะๆเนี่ยใครจะไปทนไหว แต่ถ้าคนที่เล่นจิ้งจอกคล่องแล้ว ตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลย จิ้งจอกเก๋ากว่าอยู่แล้วแหละ เราเล่นจนคล่องแล้วนี่ แต่สำหรับมือใหม่ที่ ไม่ได้เล่นอะไรกับจิ้งจอกเลย กระโดดไม่คล่องไม่ชอบการกระโดด ก็ตัวนี้ดีกว่า ออนไลน์นะเนี่ย เนี่ยพอหลังๆมันเจออย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย แต่หลังๆเหลือเยอะๆไม่ได้บังคับสไลด์ก็ ไม่มีแต้มพิเศษเลยแหละ ก็จะง่ายใช่ไหม มันจะดีกว่าจิ้งจอกตรงทำลายสิ่งกีดขวาง เรากะจังหวะดีๆ ตุ้มเลย ตรงไหนแบบที่เรากลัว ไม่รู้ว่าต้องเก็บเกรด ยาวขนาดไหน โดนจนได้ ตรงนี้ประจำเลยแอบ โอ้โหได้ขึ้นหมีด้วยใจดีใจดี เหมาะสำหรับใครตัวนี้ จบ ก็แนะนำสำหรับ คนเงินเหลือ ผมก็เหลือนะผมก็ไม่อัพหรอก ก็รอตัวใหม่ด้วยกันแหละ ดูสมบัติมาด้วยก็ได้ แต่ผมพวกขี้เกียจอะ อัพเต็มก็ได้สมบัติลดพลังงานช้าลง แล้วก็ กินโพชั่นได้เลือดเยอะขึ้น ก็ไม่อยากได้เหมือนกันเพราะรกแล้ว สำหรับมือเก่าก็ซื้อไว้สะสม สักเลเวลหนึ่ง มือใหม่ก็เก็บตังค์ซื้อพ่อมดดีกว่าง่ายกว่ากันเยอะเลย โอเคครับ แค่นี้นะครับ